สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข ภูมิใจเสนอ สาธารณสุขเพื่อประชาชน การส่งต่อผู้ป่วยทารกแรกเกิดในภาวะวิกฤต จำเป็นจะต้องได้รับการรักษาอย่างรวดเร็วและปลอดภัย โรงพยาบาลนครพิงค์จัดตั้งศูนย์ประสานงานรับส่งต่อผู้ป่วยวิกฤตแรกเกิดของจังหวัดเชียงใหม่ขึ้น พัฒนาเป็นเครือข่ายการรับส่งต่อทารกให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม โรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งในเขตบริการสุขภาพที่หนึ่ง เคยประสบปัญหาขาดแคลนหออภิบาลทารกแรกเกิดในภาวะวิกฤต จากผู้ป่วยในและจากการรับผู้ป่วยจากโรงพยาบาลชุมชน ด้วยผลสำเร็จของการปฏิรูประบบเขตบริการสุขภาพ ทำให้โรงพยาบาลนครพิงค์สามารถพัฒนาระบบส่งต่อผู้ป่วยทารกแรกเกิดภายในเขต โดยมีการแบ่งปันทรัพยากรและบุคลากรร่วมกัน และเพิ่มศักยภาพโรงพยาบาลชุมชน จัดตั้งศูนย์ประสานงานการรับส่งต่อผู้ป่วยวิกฤตทารกแรกเกิด ทำหน้าที่ประสานงานรับส่งต่อผู้ป่วยระหว่างโรงพยาบาลแม่ข่ายและโรงพยาบาลชุมชนอย่างไร้รอยต่อ โดยมีระบบสารสนเทศในการเชื่อมต่อเครือข่าย บริหารจัดการเตียงรับและส่งต่อระหว่างโรงพยาบาลแม่ข่ายและโรงพยาบาลลูกข่าย มีช่องทาง Fast Track ทำให้ลดขั้นตอนลดระยะเวลาในการส่งต่อ โดยสามารถส่งต่อผู้ป่วยเข้ามาที่หอผู้ป่วยได้โดยตรง มีตารางแสดงจำนวนผู้ป่วยของโรงพยาบาลในเครือข่าย ทำให้สามารถบริหารจัดการเตียง ลดปัญหาความแออัด และปัญหาขาดแคลนเตียงภายในหออภิบาลผู้ป่วยได้อย่างเป็นระบบ ระบบส่งต่อผู้ป่วยทารกแรกเกิดภายในเขตของจังหวัดเชียงใหม่นี่เอง คือผลสำเร็จของการปฏิรูประบบเขตบริการสุขภาพ ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนอย่างแท้จริง
เมื่อการเข้าถึงมากขึ้น โอกาสที่จะมีภาวะแทรกซ้อนจากการส่งต่อหรือการดูแลรักษาที่ล่าช้าก็จะน้อยลง เพราะฉะนั้นคุณภาพชีวิตเด็กก็จะดีขึ้น